สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาคีบตุ๊กตาจากแอป Toreba กันนะคะ โอเค turn แรก May เล่นไปแล้วนะคะ ด้วยตั๋วฟรี1ใบนะคะ อันนี้เป็น turn ที่2 May เติมตังไป600มาดูตาแรก เอ้ย May ตั้งใจจะเกี่ยวตรงจุกข้างบน ได้ไหม นี่ขยับมานิดนึง ขยับมานิดนึงนะคะ ดูสิ เราก็มีคนมาต่อคิวนะคะ พอเราเล่นได้นิดนึงก็จะมีคนแบบมาต่อคิว เผื่อว่าถ้าเราเล่นไม่ได้เขาก็จะได้มาเล่นต่อนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้ค่ะ เลือดนักสู้เราสูงค่ะ ไปต่อค่ะ ดูตานี้ กะเกี่ยวที่เดิมค่ะ ตรงหัวมัน ตรงเชือกขาวแดงอะ งึบ งึบ เอ้ย ขยับด้วย นี่ ตรงนี้เกี่ยวแรงพอสมควรนะคะ ก็ถือว่าขาค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เพราะว่า May เห็นว่านี้เป็นตู้เปิดใหม่ก็เลยรีบพุ่งตัวเข้ามาเลยนะคะ กำแบงค์106ใบนะคะ เติมปุ๊บมาเลย ตอนนี้เป็น turn ที่3กะเอาขาจิ้มที่เดิมค่ะ ตรงหัว นี่เข้าลึกไปนิดนึงนะ เข้าลึกไป เนี่ย มันเลยได้แดงไปละ ก็ถือว่าเอฟเฟกต์นิดนึง ยกขึ้น เนี่ยมันเป็นตู้ใหม่นะ มันเลยยกขึ้น ปกติยกไม่ขึ้นขนาดนี้หรอกขาโทเรบะอ่อน โอเคไปค่ะ ตาต่อไป เท่าไหร่แล้วอะ นี่ครั้งที่4ป่ะ ไปต่อ ไปต่อ นี่กะใช้ขาขวาทิ่มแล้วค่ะ เสียบ เอาขาขวา นี่ เสียบไม่เข้านะคะ เนี่ย ไม่ขยับเลย ตั้งใจจะเสียบเข้าไปแต่มันไม่เข้า โอเคค่ะ ไปต่อ งบ600เราต้องสู้ค่ะ หมด600นี้ไม่ได้ก็คือปล่อยน้องไปค่ะ ให้คิวต่อไปเขาเล่นนะคะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ต้องยอมนะคะ ไปค่ะ ขาซ้าย ขาซ้าย อย่าลึก โอเค ตรงเนี้ยกะว่าแบบ เข้า นี่ไง เข้าไหม นี่ ขยับมานิดนึง ขยับมานิดนึงแล้วค่ะ โอเค ยกอีกสัก2ครั้ง 2-3 ครั้งน่าจะได้ ถ้าไม่จำไม่ผิดนะ 2-3 ครั้งแหละ น่าจะได้ละ ไปค่ะ นี่มีคนมารอคิว May 4คิวแล้วนะ ขาขวาทิ่มเลยค่ะ โอเค ตรงนี้ May กะว่า May จะไม่กดให้ เครนเนี่ยมันเดินเข้าลึกนะคะ กะว่ารอจนถึงวินาทีที่สุดเลย แล้วให้ขามันลงเองโดยที่ไม่ต้องขยับเข้า กะว่าจะให้มันทิ่มเข้าช่วงเส้นขาวแดงอันนั้น เนี่ย เส้นสีแดงตรงหัว ปึ๊บ เนี่ย เข้าไหม ลงไหม ลงไหม ไม่ลง อีกเทิร์นหนึ่ง เนี่ยมันก็ลุ้นแบบเนี้ย ขนาดเล่นไปแล้วก็ยังลุ้นอยู่ ไปค่ะ ต่อไปเราต้องใช้ขาซ้ายแล้ว ลุย ฉันต้องได้ ตัวนี้ฉันต้องได้ เอื้อ เกี่ยวหูมันเลย เกี่ยวยกขึ้นเลย ตูม ฮ่าฮ่าฮ่า ได้แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ May ได้ตัวสีดำมาแล้วนะคะ ส่วนชิบะตัวสีน้ำตาลนะคะ ก็เอาไว้รอ F ละกัน ถ้ามีคนมาขาย พอแล้วค่ะ พึงพอใจแล้วนะคะ ก็หมดไปน่าจะประมาณ 400 บาทเนาะ ประมาณนี้ ขอบคุณที่ชมนะคะ บาย